เอ้ฮูฮัลโหล โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันอะไรกันนี่สุดยอดเลยทุกคนนี่ม้าลาย zebra ว้าว โอ้โหโอ้ ม้าลาย นี่ buffalo buffalo จะไปชน รถแล้ว buffalo ไดโนเสาร์ เย่ อันนี้ cow วัวนมนะครับ อันนี้วัวนม ใหญ่ โอ้โหล้มกันแล้วนี่ชนกันหน่อยเป็นไงล่ะ ปะทะกันหน่อยเป็นไงรุ่ม ตุ้มโอ้ยหงายท้องแล้วทุกคนโอ้โหแม่วัวเดี้ยงไปแล้ว นี่ควายนี่สุดยอดจริงๆเลย buffalo เอาเจอกับ buffalo ตัวสีดำไปหน่อยเป็นไง นี่ เอาไปช่วยหน่อย ไปเลยไปเลย โอ้มีอะไรมั่งอีกทุกคนเฮ้ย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 ตัวนี้มันนอนดิ้นได้ไงอยู่ในนี้ ให้ตายสิ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ยเจ้าโดนทับเหรอ เจ้าโดนเพื่อนทับเหรอ โอ้ยแสดงว่ามันอยากออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย ดูสิทุกคน อยู่ดีๆมัน มันก็ร้องขึ้นมา มีอะไรอีกทุกคน ว้าวช้างเอาช้างมาดีกว่า ช้างมา ทุกคนช้างมาแล้ว วู้ วู้ ว้าว บุ้ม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  เอาออกมาหน่อยเป็นไง เอาเอาเอา สุดยอดไปเลย โรบิน โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเจ้าวัวจะไปไหน ลากันก่อนนะครับบ๊ายบาย